สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นรีวิวอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นหางเจาะหลุมนะคะ หางเจาะหลุมหรือตัวขุดหลุมใหม่จากค่าย LCS นะ รุ่นนี้ขอเรียกว่าน้องหัวเขียวนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะคะสำหรับแทรกเตอร์ 22-60 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะ สำหรับหางเจาะหลุมนะคะรุ่นนี้เป็นตัวเจาะขนาด 50 เซนนะคะ หรือว่าหลุมต้นไม้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวหลุมเนี่ยลึกได้ประมาณ 80 เซนนะคะ กว้าง 50 เซนค่ะ เป็นหลุมต้นไม้เนาะ มาพร้อมกับตัวยอยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวยอย slip cut รุ่น T7 นะคะ ตัวยอยเป็นยอย slip cut รุ่น T7 นะคะ 1 ชิ้นเนี่ยก็จะมีตัวเจาะหลุมแล้วก็มีตัวยอยนะคะ ยอย slip cut ให้ 1 ตัวนะคะ ราคาชุดละ 29,500 ค่ะ 29,500 นะคะสำหรับหางเจาะหลุมนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่จากค่าย LCS ค่ะ ตัวหัวเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นหัวเกียร์ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เป็นหัวเกียร์นอกนะคะ ก่อนใช้งานเติมน้ำมันเบอร์ 140 ด้วยนะคะแต่ปกติแล้วบริษัทจะเติมมาให้แต่เช็คก่อนใช้ปลอดภัยกว่านะคะ รุ่นนี้ตัวสว่านเจาะเป็นตัวหัวเขียวนะคะ บางรุ่นก็เป็นสีส้มเนาะบางแบบลูกค้าบางท่านจะถามว่าเอ๊ะ มีหลายสีเลยเหมือนกันไหมเหมือนกันนะ รุ่นนี้เป็นหลุมต้นไม้นะคะ ราคาชุดละ 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ 29,500 บาทค่ะสำหรับหางเจาะหลุม สินค้าใหม่จากค่าย LCS นะคะ ตัวนี้ความกว้างของตัวนะคะอยู่ที่ 71 เซนนะคะ ความสูง1เมตร22 เซนแล้วก็ความยาวนะคะอยู่ที่1เมตร34 เซนน้ำหนักอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ที่ 215 กิโลกรัมนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 215 กิโลกรัมค่ะ ชุดละ 2,950 บาท พร้อมยอย slip cut รุ่น T7 1 ตัวนะคะสำหรับหางเจาะหลุมใหม่จากค่าย LCS ท่านใดที่มองหากันอยู่ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ค่ะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ หรือรับสินค้าหน้าร้านได้นะคะ สนใจสอบถามที่ 081 046 2640 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ